ครับก็กลับสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาทำการแก้ไขครับ คู่มวยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม 64 นะครับ มันอยู่เฉยๆมันก็หายไปนะครับนะ สงสัยเด็กมันไปลบออกหรือว่าไงไม่รู้นะ ทำไปแล้วแหละนะครับนะทีแรกนะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่นะ เอาใหม่เลย แล้วก็คู่มวยของ ศึกท่อน้ำไทยนะครับลุมพินี TKO เกียรติเพชร ทางช่อง 36 นะครับ เวลา 16:15 น.ของวันที่ 20ก็มีนะครับแต่ยังไม่ลงตัวยังไม่แน่นอนก็รอ ช่วงชอบหลังช่างเลยนะครับวันที่ 20ศึกท่อน้ำไทย TKO นะครับนะตามนี้นะครับนะ บางช่องนี่มันเปลี่ยนบ่อยผมก็นั่นนะครับนะมันก็เอาที่แน่ๆก็เจอกับผมแน่แหละหลังช่างทุกช่อง นะครับ เมื่อวานนี้ก็จะทำไอ้ของศึกเคฟบุญธรรมนะครับ ไม่ทันเวลาพอลงไปปุ๊บมวยต่อยแล้วนะครับ ก็ลืมนะครับนึกว่ามันไม่มีนะครับนึกว่าไม่ต่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเมื่อวานนะครับ มาไปวันนี้นะครับก่อนจะไปถึง เจ็ดสีวันนี้ก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบ็ด359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดี่ยวสเต็ปนะครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับแอดไปเลยมีแอดนำหน้านะครับ @359SBOBET ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับนะสนใจเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ ไปกันเลยครับคู่แรก115ปอนด์ครับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับพบกับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ115ปอนด์นะครับ โอ้โหมวยคู่นี้ครับเป็นมุนตาเหลือเกินครับ ประเภทที่ว่าถอยไม่เป็นสักคู่เกียร์ถอยพังทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เหยียบปลายเท้าซดกันเลย แม่เปิดหัวนี่สวยเลยนะครับนะป๋านี่เข้าใจหามวยมา ลงจอได้งามนี่ครับ เจ้าไม้สังคำนี่18ปีนะมวยขวาจากนู่นนะทางเหนือนะครับ อยู่ลำพูนหรือพะเยาไม่รู้เนี่ยอยู่ กอสักลำพูนเดิมอะนะ ประเภทเปิดเกมครบเครื่องหนักหน่วงรุนแรงนะครับนอกได้ในเหนียวนะครับล่าสุดไปชนะเจ้าเสริงสางโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ส่วนเจ้าก่อเต่าเพชรสมนึกนะครับก็คงจะอยู่กับเฮียตีนะครับทีเด็ด99นะครับกับพี่เตี้ย101ประมาณนี้ครับเพชรสมนึกนะครับ15ปีรุ่นน้องนะ ซ้ายจาก101นะครับซ้ายกับซ้ายกับขวานะครับ เข้าล่องเลยนะครับนะ ยิ่งมัน เป็นคูณ2เลยอะซ้ายกับขวานะครับ คือเต็มเต็มอาวุธออกเต็มเต็มนะโดนก็โดนเต็มเต็มเลยนะครับนะ เตี้ยสั้นลำหนักนะครับมะขามข้อเดียวนะครับบูล้างผ่านนะครับลายนี้ entertain คนดูดีนักทั้งคู่แหละนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะ พลิกเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับ ผมว่านี่ไอ้ไม้สังคำเนี่ยมันเก๋ากว่าถ้าไม่หล่นนะมัน มีโอกาสหล่นเหมือนกันนะกว่าเต่าไอ้หนักได้เนี่ยนะ แต่ผมว่ายังไม่ผ่านไม้สังคำนะคู่แรกจัดที่ไม้สังคำครับนะชอบก็ตามขัดก็สวนครับนะ การกีฬามันมีไม่ตรงกันหรอกนะครับ ใคร เชื่อผมก็ตามมานะครับแต่ผมไปอย่างเงี้ยผมไปตามรูผมว่าผมวิจารณ์เองผมโซโล่เองเนี่ย ไปนี่เลยไม้สังคำคู่แรกนะครับ คู่226เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับ พบพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ เจ้าเพชรมรกตนี่18 ปีนะเป็นมวยขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับในเหนียวปลายมั่นคงนะครับรายนี้ ล่าสุดแพ้จอมพลันชัย ส่วนเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับดีกีก็เป็นแชมป์สี TOA ครั้งที่1นะครับ ก็ซ้อมอยู่สาวสุดสอเทนโพเหมือนเดิมนะครับรุ่นพี่22 ปีซ้ายจากนครศรีธรรมราชนะครับ ประเภทเขาในเหนียวนะครับลายนี้นะ ขุนเขาตักเมียฉายาเขานะครับบูดุดันนะครับศอกมัดศอกอันตรายนะครับ ปลายมั่นคง ล่าสุดไปแพ้เจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับ ยอดเพชรเจ้าเพชรเจ้า อะไรที่แพ้ไอ้ อาทิตย์ที่แล้ว ต่อยดีนะยอดเพชรต่อยดีนะแต่ มันขาอ่อนมันล้มบ่อย นะครับจะมาก็ไม่มาที อ่ะจัดไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับคู่ที่2มาถึงคู่ที่3ครับ แชมป์112 ปอนด์ครับ นมเปรี้ยวโตราชทันนะครับ พบก้าผจญลูกบันใหญ่นะครับ เจ้านมเปรี้ยว พีเคเซนชัยแหละนะครับ19 ปีขวาจากบุรีรัมย์นะครับ เป็นหลานชายแท้ๆเลยของเจ้าเมืองไทยสอบุญเยี่ยมนะครับไอเนี้ยเดี๋ยวเมืองไทยก็จะบวชแล้ว ได้ข่าวว่าจะไปบวชแล้วนะครับดีนะครับไปบวชแทนพ่อคุณพ่อแม่นะครับดีใจด้วยนะครับ เจ้าเมืองไทยนะครับไอ้นี่เป็นพ่อค้าเหมือนผมเนี่ย มันขายผัก นะครับผมผลไม้ ไอ้นมเปรี้ยวเนี่ยมันแชมป์เนี่ยโอ้โหหลายเส้นเหลือเกินไอ้นี่105 ปอนด์7 สี108 ปอนด์ลุมพินีนะครับ แบบนี้คงเป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้านมเปรี้ยวนะ ล่าสุดนี่มันไปชนะทัพทิมทองสจเล็กนนท์ นะครับสุดเจ้าก้าผจญนี่19 ปีเท่ากันเลยมวยขวาจากศรีสะเกษนะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเกตนะครับขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับ ปอดใหญ่ไปแรงนะครับล่าสุดชนะทัพทิมทองเหมือนกันนะครับ ไปตามผมมาใครเชื่อผมก็ตามผมมาผมชอบของยาวครับก้าผจญลูกบอลใหญ่ครับ ไม่ใช่ยาวเก้งก้างนะยาวตัวนี้ยาวแบบโอ้โหอาวุธครบเครื่องนะครับ รากฐานมั่นคงนะครับ ไอ้นมเปรี้ยวเนี่ยหลักเหลี่ยมดีไม่รู้จะปัดลงเปล่าไม่รู้นะ รอดูกันนะครับ ชอบก้าผจญครับ คู่รอง มาถึงคู่เอกครับ127 ปอนด์นะครับ วิวเพชรโกศลครับพบกับเจ้าดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ เจ้าวิวเพชรโกศลนี่หรือว่าวิวสอพระพานารายนะครับจากจันทบุรีแหละนะครับ21 ปีนะครับเป็นมวยขวารุ่นน้องนะครับ แชมป์115ลุมพินีอ้อมน้อยครับควบคู่เลย แชมป์7สี126 ปอนด์อีกนะครับ วันนี้ต่อย127ไม่มีผลนะครับ มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะวิวนะเพราะเจ้าดีเซลน้อยนี่หลากหลายนะ รุ่นพี่ลายนี้โอ้โหลายคามจริงลายเต็มตัว สมกับลายคามจริงอะไรนี้นะครับอาวุธครบเครื่อง ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับปลายแรงนะครับล่าสุดแพ้ฉลามนะเจ้าวิว แพ้เจ้าฉลามพลันชัยนะครับ ดีเซลน้อยสอดำเนินนี่ก็รุ่นพี่23 ปีขวาจากอุบลนะครับ ดีเซลน้อยเกียรติชัชนันเดิมสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ครบเครื่องนะครับลายนี้เตะต่อยรุนแรงนะครับนะปลายมันคงเลย ล่าสุดนี่โอ้โหไปแพ้รุ่นน้องห้าวเป้งเลยเพชรเมืองศรีตอดตึกแดงนะครับ เพชรเมืองศรีนี่มันจะไปสโลกับอะไรเทพบุตรสิทธิอุบลเหรอ เร็วๆนี่แหละ โอ้มันเลยทีนี้โอ้เก่งจริงไอ้เพชรเมืองศรีน้องไอ้แลมโบ้เนี่ย โอ้เก่งเก่งพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยจงเป็นมวยเงินแสนแน่เพชรเมืองศรีเนี่ย ใครตามมันได้ตังค์หมด อ่ะ คลิปนั้นผมลบมันลืมมันหายไปไหนละวันนี้เอาวิวครับโอ้ยวันนี้เอาดีเซลน้อยครับ นะชอบดีเซลน้อยนะครับ ชอบดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับทีมงานท่านสจเล็กนะครับ ชอบดีเซลน้อยครับคู่เอกนะครับ เจ้าวิวนี่ก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ ฝุ่นตลบอ่ะผมว่านะครับ ฝุ่นตลบแน่หรือใครเล่นมวยรองได้เปรียบนะครับ แต่ สำหรับผมแล้วผมชอบดีเซลน้อยครับมันหลากหลายมันหนักแรง แล้วก็หัวจิตห้าวหาญนะครับหัวใจห้าวหาญ ก็ อยู่ตัวดีบางอย่าลืมบางทุนทุกคู่แหละนะครับอย่าโลภเน้นอย่าโลภนะครับนะอย่าโลภอย่างเดียวพอนะครับ อ่ะ ก่อนจะสรุปให้อีกทีก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบตนะครับ add ไปเลยนะครับมี at นำหน้านะครับ @359SBOBT นะครับผมจะลงนี้ไว้ตรงที่คลิปนี่แหละนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับนะแล้วก็รอติดตามผมอีกทีชอบ ก่อนปล่อยตัว1 ชั่วโมงบน Facebook นะครับเพื่อนบน Facebook นะครับ ก็กดรอเลยนะครับก่อนปล่อยตัวทุกช่องนะครับ ทุกช่องเลยนะครับก่อนปล่อยตัว1 ชั่วโมงนะครับ ทำการไลฟ์สดนะครับ อ่ะคู่แรกจัดไปไม้สังคำคู่2พรเสน่ห์คู่3ก้าวผจญคู่4ดีเซลน้อย นะครับตามนี้ สำหรับ ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี TKO ก็ มันไม่นิ่งอ่ะนะให้มันนิ่งก่อน แรกเริ่มก็จะเป็นเจ้าชาคิดเจอกับเพชรสุขุมวิทนะคู่เอกนะลุมพินี TKO วันที่20นะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไงก็เจอกับผมชอบหลังช่างเลย ชอบหลังช่างเลยชัวร์ที่สุดนะครับวันที่20 16รอบ 16:15 น.นะครับ ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี TKO เกียรติเพชรนะครับช่อง36ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นกสิกร โชคสโชคมีชัยพบอำนาจเดช สิทธินายกโมดนะครับ แล้วก็เจ้าออร์แกเนียนพีเคเจอฟ้าลิขิตสภาราชนะครับ แล้วก็สิงห์อุดรพบเพชรซีต้านะครับ สำหรับช่อง ท่อน้ำไทยนะครับถ้ายังไงก็ไปเจอกับผมจะชอบหลังช่างเลยนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับนะ อ่ะรักกันไว้เถิดครับเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ